การไปสวดมนต์ข้ามปีค่ะไม่ได้มีแค่เฉพาะสองที่เท่านั้นอย่างที่บอกว่าทั่วประเทศค่ะจัดกันนะคะและก็ในต่างจังหวัดก็แน่นอนค่ะวัดที่สำคัญสถานที่สำคัญก็จะจัดโดยเฉพาะวัดใหญ่ซึ่งมีพระพุทธชินราชค่ะเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็จัดงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราไปดูบรรยากาศนะคะการสวดมนต์ข้ามปีกันหน่อยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีประชาชนค่ะหลั่งไหลไปที่วัดที่สำคัญรวมทั้งสิ่งที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะคะอย่างเช่นวัดใหญ่ค่ะซึ่งประดิษฐานพระพุทธชินราชนะคะวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีประชาชนนักท่องเที่ยวในจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ต่างจังหวัดเดินทางมาไหว้ขอพรนะคะเป็นจำนวนมากรวมไปถึงการทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วก็ครอบครัวค่ะเนื่องในเทศกาลปีใหม่โดยในปีนี้นะคะวัดได้เปิดให้ประชาชนสามารถขึ้นไปกราบพระปรางเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยค่ะเพราะว่าปกติพระปรางที่วัดใหญ่แห่งนี้จะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปกราบไหว้ในช่วงงานสมโภชพระพุทธชินราชเท่านั้นส่วนการเตรียมความพร้อมนะคะกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในคืนนี้ทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือว่าวัดพระใหญ่นั่นเองค่ะก็เตรียมจัดสถานที่ไว้แล้วคาดว่าจะมีผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะไม่ต่ำกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น คนค่ะ
ค่ะอันนี้คือที่พิษณุโลกนะคะไปกันที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเดินทางกันมาจำนวนมากก็พาครอบครัวกันมาเลือกซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพื่อนำไปกราบสักการะขอพรจากย่าโมค่ะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่โคราชด้วยนะคะโดยรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาค่ะพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอกก็พูดถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยจะเน้นหนักเรื่องการเฝ้าระวังก็คือในช่วงการเฉลิมฉลองของประชาชนเพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอย่างที่บอกคือเมาแล้วขับนะคะก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมเข้มบังคับใช้กฎหมายกับบรรดาผู้ใช้รถใช้ถนนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงแล้วก็ขอให้หมู่บ้านทุกตำบลค่ะเน้นการประชาสัมพันธ์ป้องปรามไม่ให้เยาวชนลูกหลานจับกลุ่มกันไปมั่วสุมนะคะดื่มสิ่งมึนเมาดังนั้นการเฉลิมฉลองเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามคุณผู้ชมทำได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตอยู่ในกรอบของวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามแล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะคะตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยรับผิดชอบด้านการข่าวด้านการสืบสวนอยู่แล้วจะติดตามสถานการณ์รวมทั้งบุคคลแกนนำสำคัญต่างๆในพื้นที่แต่ว่าล่าสุดยังไม่พบความเคลื่อนไหวหรือว่าสิ่งผิดปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประชาชนที่ไปนะคะก็เน้นนะคะเป็นเรื่องของการขอพรแล้วก็กำลังใจสำหรับครอบครัวและการทำงานในปีหน้าแล้วกันค่ะเพราะว่าปีนี้เขาขอความร่วมมืออย่าจุดพลุหรือว่าอย่าไปที่
ค่ะ
จัดการเขาดาวนั่นเองค่ะอย่างเช่นที่จังหวัดอุดรนะคะที่หน้าลานปูนค่ะศาลาพิธีสนามทุ่งศรีเมืองเทศบาลนครอุดรธานีก็มีการจัดเตรียมสถานที่ไว้ใช้กิจกรรมโครงการสวดมนต์ข้ามปีด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตามวิถีไทยค่ะโดยในคืนนี้นะคะจะมีการเตรียมเวทีที่จะนิมนต์พระสงฆ์จำนวนหกสิบรูปนะคะเจริญพระชัยมงคลคาถาแล้วก็กางเต็นท์รอบๆจัดกิจกรรมต่างๆค่ะในวันนี้นะคะจะมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆเข้ามาร่วมร้องสารพะพันยะนะคะตั้งแต่เริ่มสิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปจนไปถึง
ค่ะ
สิบห้านาฬิกา ซึ่งจะเริ่มพิธีเปิดโครงการสวดมนต์ข้ามปี โดยพระสงฆ์จะสวดพระพุทธมนต์ขอโทษนะคะ พระพุทธมนต์ชัยมงคลคาถาค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนไปถึงเช้าของวันปีใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณ ห้าพัน คนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็ลองดูนะคะสะดวกตรงไหนก็ไปตรงจุดนั้นได้ค่ะ